ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุข เรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ได้กำหนดกรอบแนวคิดในเรื่องของประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม สนับสนุนและส่งเสริมให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารราชการ อีกทั้งนโยบายการพัฒนาประเทศตามกระแสหลักในประเทศที่พัฒนาแล้ว ได้ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน โดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนส่วนใหญ่ในระดับรากหญ้าที่ไม่ใช่ทางผ่านทางการเมือง ซึ่งสะท้อนให้เห็นนโยบายการพัฒนาประเทศที่พยายามกระตุ้นให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน ประกอบกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี ในสังกัดของสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7กรมประชาสัมพันธ์ เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับการมีส่วนร่วมของประชาชน จึงได้เปิดโอกาสให้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการผลิตรายการวิทยุภาคประชาชน ในชื่อรายการ สวัสดีเมืองชล เพื่อประโยชน์ของชุมชนและท้องถิ่น ตามโครงการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน ซึ่งถือเป็นหลักการสากลที่อารยประเทศให้ความสำคัญ และเป็นประเด็นหลักที่สังคมไทยให้ความสนใจ เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ การเมือง และสังคม โดยบริหารงานภายใต้คณะกรรมการเครือข่ายวิทยุภาคประชาชน สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ เครือข่ายวิทยุภาคประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรีก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 กันยายน พุทธศักราช 2552 โดยมีสำนักงานตั้งอยู่ที่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรีเลขที่ 119 หมู่ 1 ถนนพระยาสัจจา ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารและสาระที่เป็นประโยชน์สู่ชุมชนทุกสาขาอาชีพโดยมีรูปแบบการทำงานที่ถูกต้องตามหลักการจัดรายการวิทยุกระจายเสียงในด้านข่าวสารความรู้การศึกษาความบันเทิงและส่งเสริมความเข้าใจอันดีในการทำรายการวิทยุกระจายเสียงโดยไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมือง คณะกรรมการบริหารเครือข่ายวิทยุภาคประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรีประกอบด้วยนายสมจิตอนุจารีวัฒน์ประธานกรรมการนางจุรีรัตน์กิจเกษตรกุลรองประธานคนที่หนึ่งนางสาวธีลาธกรพนัสอัมพรรองประธานคนที่สองนางสาววิชดานฤวรพัฒน์เหรัญยิกนางสาวสกลพัฒน์ใจจรูนคณะกรรมการฝ่ายประชาสัมพันธ์นายสุราชนันทมงคลคณะกรรมการฝ่ายหารายได้นางสาวสุคนทิพย์ยิ้มใหญ่นายทะเบียนนางสาวนันทวันกันคำเลขานุการและนางสาววิไลรัตน์บุญเสนาหมื่นผู้ช่วยเลขานุการนอกจากนี้ยังมีคณะกรรมการฝ่ายรายการที่ดูแลรับผิดชอบผลิตรายการให้กับเครือข่ายวิทยุภาคประชาชนโดยออกอากาศทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์และเครือข่ายวิทยุชุมชนในจังหวัดชลบุรีได้แก่นางสาววรรณกรสุขจิตนางสาวอรนุชพิทชัยนายสุภฤกษ์มงคลทองสะอาดนายไพบูลย์เล็กศรีนายวินยูวัฒน์เชื้ออารีนายวิชัยอาจจันทึกและนายชมพลประสนิท ในปัจจุบันเครือข่ายวิทยุภาคประชาชนสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรีเปิดโอกาสให้กับประชาชนและผู้ที่สนใจทุกภาคส่วนของสังคมได้เข้ามามีส่วนร่วมกับภาคราชการในการผลิตรายการวิทยุเผยแพร่ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์และเครือข่ายวิทยุชุมชนในจังหวัดชลบุรี ทั้งในด้านการให้ข้อมูลข่าวสาร การรับฟังความคิดเห็น การร่วมมือ และการเสริมอำนาจแก่ประชาชนสำหรับรูปแบบรายการที่ภาคประชาชนผลิตเป็นการนำเสนอวิถีชีวิตดั้งเดิมของชาวจังหวัดชลบุรี ภูมิปัญญาท้องถิ่น เกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์กับประชาชน การดำเนินชีวิตโดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการส่งเสริมความรักความสามัคคีของคนในชาติ การต่อต้านอบายมุขและสิ่งเสพติดเป็นต้น